ท่ามกลางแนวเขาสูง ป่าลึก และเส้นแบ่งแดนที่เงียบงัน มีชายชุดลายพรางกลุ่มหนึ่งเฝ้ายืนอยู่ โดยไม่มีเสียงประกาศ ไม่มีแสงสปอตไลท์สาดส่อง แต่ทุกย่างก้าวของพวกเขาคือคำว่าอธิปไตย พวกเขาเรียกตัวเองว่า ทหารพราน บทที่หนึ่ง กำเนิดนักรบเงา กองกำลังทหารพรานของไทย ถือกำเนิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ สองพันห้าร้อยยี่สิบ จากความจำเป็นด้านความมั่นคงของชาติ เมื่อภัยคุกคามไม่ได้มาในรูปกองทัพขนาดใหญ่ หากแต่แฝงตัวมากับป่า เส้นทางลับ และพื้นที่ทุรกันดาร แนวคิดการจัดตั้งเรียบง่ายแต่หนักแน่น กำลังขนาดเล็กคล่องตัวสูง รู้พื้นที่ดีกว่าใคร ชายแดนยาวหลายพันกิโลเมตร จึงต้องการผู้เฝ้ายามที่เดินได้ไกลกว่าถนน และอดทนกว่านาฬิกา บทที่สอง การฝึกที่ไม่ประนีประนอม การเป็นทหารพรานไม่ใช่แค่ใส่เครื่องแบบ แต่คือการทดสอบหัวใจ การฝึกของพวกเขาเข้มข้น ตั้งแต่การรบในป่า การลาดตระเวนระยะไกล การพรางตัว การเอาตัวรอดโดยไม่มีเสบียง ไปจนถึงการอ่านร่องรอยธรรมชาติ รอยเท้า เสียงป่า และลมหายใจของพื้นที่ ที่นี่ความอ่อนแอไม่มีที่ยืน เพราะทุกความผิดพลาดอาจหมายถึงชีวิต บทที่สาม ภารกิจบนเส้นแบ่งแดน หน้าที่ของทหารพรานไม่ได้จำกัดอยู่แค่การถืออาวุธ พวกเขาลาดตระเวนแนวชายแดน สกัดกั้นการลักลอบเข้าเมือง ยาเสพติด และอาวุธสงคราม เป็นด่านแรกที่เผชิญหน้ากับภัยคุกคาม ก่อนที่มันจะลุกลามเข้าสู่แผ่นดิน หลายครั้ง พวกเขายังเป็นครู เป็นหมอ เป็นพี่ชายของชุมชนชายแดน ช่วยเหลือประชาชนยามน้ำท่วม ไฟป่า หรือเหตุฉุกเฉิน โดยไม่แยกว่าเป็นภารกิจทหารหรือไม่ บทที่สี่ ชีวิตใต้เงาป่า ชีวิตของทหารพรานคือการอยู่ห่างบ้าน ห่างครอบครัว และห่างความสะดวกสบาย เตียงคือพื้นดิน หลังคาคือผ้าใบ อาหารคือสิ่งที่มี และความหวังคือการได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย ทุกคืนที่ป่ามืดสนิท พวกเขานอนพร้อมอาวุธ เพราะศัตรูอาจมาโดยไม่มีสัญญาณเตือน แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขายังยืนหยัดคือคำสาบานในใจ ถ้าไม่มีเรา ประเทศจะไม่ปลอด